ถ้าคุณพลาดเกม NBA ในวันนี้กึ้งจะมายำให้ฟังเอง สเปอร์ยังคงตึงเช่นเคยเกมรับก็ตึงมนุษย์ต่างดาวมีหมัดยางยืดยืดไปบล็อกลากุยด้วย ตอนแรกสะพานแต่ละคนของสะพานไม่ไหวเลยโดยเฉพาะลากุยยิง สิบ ลงหนึ่งขยันยิงด้วยนะ แต่ครึ่งหลังสะพานทองอย่างกับคนละทีมเลยนำทีมโดยพิลลี่ที่เกมที่แล้วเล่นไม่ค่อยออกวันนี้เลยกด สี่สิบหก แต้มครึ่งหลังพิลลี่เล่นดีแล้วตัดภาพมาคนที่มีพิลลี่เป็นไอดอลอย่างโพชั่นสกายเอาตัวนี้ trade ไปแมฟทีสุดท้ายกลายเป็นสเปอร์ที่เป็นฝ่ายตามแล้วตามไม่ทันจริงไหนๆค่ะบ้าน ถึงตัวร้ายอย่างนิโคจะโดนไล่ออกไปแต่ผลงานที่นิโคทำมันยังคงอยู่คือความเละตุ้มเป๊ะ คือแค่โดนวายไลบุ๊กพูดปั่นประสาทนิดหน่อยแกฟอร์ดก็หัวร้อนโดนเทคอะแม้ไม่เหลืออะไรแล้วมนุษย์กระจกคิ้วยาวเดวิดตั้งแต่ trade มาก็เล่นได้แค่ สิบสี่ เกมเองบางใครตัวแบกก็เทปเองซันวันนี้ก็ hot hand แมฟวันนี้ก็ hot head ร้อนคนละแบบจนสุดท้ายแพ้ไปแมฟคาบ้าน เห็นเกมนี้แล้วนิโคแอบมียิ้มอยู่บ้านนะ เบอร์เกอร์ดอนฉีดแพ้นายแบบเชอีกแล้ว นายแบบเชก็งานง่ายเลยกินเล็กไก่นิ่มๆ แล้วไปพักเอาแรงช่วง quarter สี่เนี่ย บางช่วงเลเกอร์เละขี้เละทั้งกลมโดนนำขาด สามสิบเจ็ด แต้มคือเกิน นายแบบเชก็วันธรรมดา สามสิบ แต้มม้าลายไม่ต้องปล่อยให้เลเกอร์บิกกันเอง สรุปวันนี้ซันเดอร์คือชิวจัดเลยกะเอาแชมป์แล้วชนะ สิบสอง แพ้ หนึ่ง เนี่ย โอ เค ซี Thunder กับนายแบบเชโหดขนาดนี้ก็ตามเสื้อนายแบบเชของ Elevate Slam กันนะคะ นายแบบเช นายแบบเช เอ็ม วี พี Thunder ปีแชมป์ลูก้า เวมบี้ พิลี่ และ Elevate Slam ออกกางเกงมาใหม่โคตรสวย และลายโคบี้ลายนี้จำกัดแค่ สามสิบ ตัวเท่านั้นนะคะ ไปตามกันได้แล้วที่ Elevate Slam ใน description เลยนะคะ ตั้งแต่เสีย เอ็ม วี พี ให้นายแบบเชไปพี่โจก็ผันตัวกลายเป็นนายแบบโจ๊กโพสท่าเดียวกับนายแบบเชปิดปีดพี่ชายวันนี้ลูกโทษ สิบหก ลูกเปลี่ยนจากเลี้ยงม้าเพื่อความบันเทิงมาเป็นเลี้ยงม้าลายในสายงานซะละหมาวัดบิวก็ปิดฤดูกาลควายคนเหลี่ยมก็หายหัวทีมนี้ไม่เหลืออะไรแล้วเหมือนแมฟเนี่ย บางช่วงนำห่างไป ยี่สิบสอง แต้มพี่โจก็ถล่มยับตบบ้านพักคนชราคลิปเปอร์คาบ้าน พิสตันวันนี้ไม่มีตัวหลักลงเลยแต่อะไรไม่รู้มันกลายเป็นดีเฉย พอลียี่สิบแปดแต้มวันนี้วงในก็ได้ยิง สาม ก็ได้แถมได้ลงสนามไม่เหมือนมนุษย์กระจกคิ้วยาว สุดท้ายนำไปทั้งเกมและชนะติดต่อกันไป แปด เกมแล้วโอ้พี่ชาย แมจิกคืนฟอร์มหรือยังไงวันนี้มาดีตบนิกผมแตกคาบ้านเอกคาบ้านยังไม่พอผู้ว่าบานสั้นผมดันมาเจ็บต้องเดินออกไปอีกโอ้ย ฮอร์เน็ตชนะบัคส์ฮอคชนะคิง ล็อกเก็ตชนะกะโหลกวิสาดแคบหมูชนะฮีท เซลติกชนะกริซลี่ เบเซอร์ชนะเพลิแกนส์